สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดในตำนาน ถูกปิดตำนานมาแล้วพี่น้อง DAEWOO DH220LC มา คุณปู่ยังเฟี้ยวอยู่พี่น้อง คุณปู่เมืองโสมนะครับ เกิดอยู่ที่เมืองโสม หรือว่าเกาหลีใต้ น่าจะเกิดอยู่กรุงโซลหรือเปล่าครับนะ กรุงโซล <laughs> DAEWOO DH220LC อดีตเคยหล่อเคยแรงเคยดัง หรือว่าคุณปู่แดนกิมจิ ใบแท็ก 80 เซนครับ อกกว้างดี ผมยอมรับว่าโรลเลอร์ 9 ตัวนี่รองรับการกระดกดีมาก แคเรีย 2 ตัว boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในแล้วก็เสริมด้วยแผ่นเหล็ก 4 แฉกนะครับ บุ้งกี๋ 1 คิว เอาเครื่อง 6 สูบ Direct Injection DAEWOO มาใส่ พลังม้าไม่แน่ใจพี่น้อง พลังม้าน่าจะประมาณ 150 ยัดด้วยปั๊มคาวาซากิ K3V ตัวเดินไฮแดดครับ หรือว่าไฮดาร์ก ซีรีส์ 500 ไปแล้ว ราคาดินก็ไม่สูงเท่าไหร่ 230 ครับ บวกค่าดันอีก 30 ได้สอบถามคนขับนะครับ โชเฟอร์เขาบอกว่าเติมเชื้อเพลิงแค่ 4 แกลลอนครับ เครื่องยนต์ไม่มีเทอร์โบ 6 สูบจริงแต่ไม่มีเทอร์โบ แต่เครื่องน่าจะแน่นครับ ไม่ซดนะครับ วันละ 2,000 <laughs> ลอกนาบางๆแกก็ปั่นครับนะ เดิน โอ้ เดินโซ่ เปลี่ยนโซ่มาใหม่ครับ ช่วงล่างเซ็ตใหม่ ปลุกคุณปู่ขึ้นมาจก DAE แด WOO DAEWOO <laughs> ปัจจุบันก็เป็นดูซานเลยพี่น้องเอ้ย ดูซานเทคโอเวอร์ไป ถือว่าหาดูยากสุดๆเหมือนกัน สภาพโดยรวมแล้วสมบูรณ์มากครับ คุณปู่ยังเปรี้ย สองอุ้มครับ แต่ว่านี่เจอหน้าดินนิ่ม ถ้าเจอของแข็งจะเป็นยังไง จับให้พี่น้องได้ชมกันจะ หรือว่าหาดูยาก ระบบยังสมบูรณ์ครับ control สั้น แอร์เย็นฉ่ำ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน เอ๊ะลืมนะเดี๋ยวทีมงาน เดี๋ยวให้เบอร์ไปพี่น้อง ว่าท่านใดต้องการมาร่วมทีมก็มาได้ครับติดต่อ หรือว่ามีรถดำขาย ก็ติดต่อมาได้ครับสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ พิชยาดินด่วนอ๋อบ้านสวนนะบ้านสวน พิชยานะครับเป็นบ้านสวนแล้วก็ มีรีสอร์ทด้วยน้องมีจัดงานเลี้ยงงานแต่งมาได้ครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไปนะ แถวบุรีรัมย์ลอง search หาได้ครับบ้านสวน พิชยา บังเอิญว่าโอ้ไอ เบอร์โทรนี่เล็กมากครับ ป๋าแกติดเบอร์โทรเล็ก น่าจะทำใหญ่ๆหน่อย เป็นรถขุดขนาด22 ตันนะครับไม่ธรรมดา เสียงร้องดังโงกโงกเลย แกกดแต่ละทีครับ โอ้ เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับเจอทางหนืดๆ <laughs> แต่ก่อนนี่จอดไว้เป็นปีนะพี่น้องจอดหลายปีเลย ปลุกคุณปูขึ้นมานะครับ ขึ้นมาจก สวดทรงองค์เอวนี่ยังคือถ้าว่าหล่อโอ้ใส่หลอดไฟ LED ด้วย บ้านสวนพิชยาดินด่วน นะครับจัดให้ รับจัดงานเลี้ยงมีรีสอร์ท แล้วก็รับถมที่ขุดสระ จัดไปครับ นานๆจะเห็นก็ รถขุด ยุค เก่า ยุคเก่าๆนะพี่น้องถือว่าหาดูยาก ผลิตที่เกาหลีใต้ DAEWOO แล้วก็ซัมซุง สองค่ายนี้ได้ drop ตัวลงนะพี่น้อง แล้วก็ ซัมซุงก็วอลโว่เทคโอเวอร์ไปฮะเป็นวอลโว่ปัจจุบัน ส่วน DAEWOO ก็เป็นดูซานนะครับ ซื้อกิจการไป โอ้ บูมอาร์มไม่มีปากครับนะ DH220LC ถ้าดูซานนี่ 225 LCA ครับนะ ก็ยาวมากโรลเลอร์9ตัวเนี่ย ถือว่าช่วงล่างก็ยาวครับ ยืดสุดๆนี่เป็น10 เมตรเลย ปกติโรลเลอร์7ตัวนี่ก็เยอะครับนี่9ตัวเลย ใส่เยอะๆเลยพี่น้อง รถดำ ดิ้นไม่ได้ครับน้ำหนักเบา <laughs> ถอยถอย <laughs> โอเคถอยอีกถอยไปเลย เริ่มฟรีครับ ไม่ได้ไม่ได้โน่ เดี๋ยวอ้อมมานี่
มาทางนี้ดีกว่า ครับ
เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ดินมันยุบพี่น้องดินยุบ
จะยุบไปใหญ่
อยู่ตรงนี้ได้อยู่เนาะ
ครับได้อยู่
จะยืนตรงนี้ เดี๋ยวให้คุณปู่ เมืองโสมดันหน่อย ฟรีพี่น้อง ตรงนั้นก็ได้ลองสักเที่ยว นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เอา สุดจัดนะพี่น้องถือว่าหาดูยาก แล้วก็ เป็นการลอกนา เพิ่งจะเริ่มมาเพิ่งจะเริ่มแล้วทีนี้ดินมันเปียกครับมันลื่น รถดำก็ยุบตัวลงได้ คุณปูนี่ก็หนักเอาการเหมือนกันนะ22 ตันนี่ ลอกนาบางๆประมาณคืบเดียวครับ
อีกคนละเที่ยว
โอเค ตรงนั้นนะป๋า โอ้วิ่งอันตรายเหมือนกัน ดินอ่อนไหมน้องดินอ่อน วิ่งมาตั้งลำฝั่งนี้ครับ อ้าวระเบิดคันนาเลย คุณปู่ก็ขยับตัวยากหน่อย รถดำในเที่ยวละ100ครับ แต่ว่าก็ อาศัยว่าเยอะ วิ่งกันคนละ 20-30 เที่ยว เครื่องยนต์ไม่มีเทอร์โบแต่ว่าขับไหวครับ ช้าๆครับช้าๆแต่ชัวร์ โอ้สุดจัด ถือว่าสุดคุ้มพี่น้องได้ดูวิดีโอว่าคลิปนี้ <laughs> 4 อุ้ม 5 อุ้มวะ ไปละ เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันครับ ดิ้นเอา เพราะว่าทางออกมีทางเดียว พอลอกเสร็จก็ปรับพื้นที่ ปัดเอาก็ใช้ได้